โอ้ย แม่งเอ้ย ยากชิบหาย มาแล้วครับ สู้ๆ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ชิบหายอาวุธหลุดแล้ว นี่ นี่ ตายไปดิมึง อื้อ อื้อ เล่นยากจังวะไอ้ตัวนี้ ตายไปสิครับ มาตายไปสิครับ อิสานวล อื้อ ไอ้มะเขือไก่ไว้เนี่ย เอื้อ โอ้ย แม่งยาก เออ หัวร้อนแล้วแม่ง อืม เล่นมาหลายชั่วโมงไม่ชนะมันเลย
เอากูแพ้ กูแพ้เลยมันแพ้
อืม อืม ไม่น่าไปอัพไอ้นี่เลย เออ โจมตีไม่ได้แล้วมึงต้องรีบโจมตีมึงกลับหรือเปล่าวะ ใช่ป่าวะ skill เนี้ย เอื้อ ตัดคอ ตัดแม่งให้ปิ้น ไอ้เชี่ย ตายสิมึง ตายสิมึง ไอ้ควย ไอ้ หน้าหี
กูพี่จะพิซซ่าแล้ว
ตายเออ ตาย ตายไปซะ มา มา ยังไง มันยังไง เอ้ย เอ้ย ดอ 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 เอื้อ เอ้ย ฟัน ฟัน อื้อ ไอชิบหายเอ้ย ปลากลับอีก โอ้ย ยังจะปลาลักหนา ปลามันขายปลาได้ไง ไอ้ควย
แพ้เรื่อง
นี่นี่ นี่ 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 อื้อ เออ เอาเข้าไปมึง เอาเข้าไป เอาเข้า โอ้ย เชี่ยเอ้ย โอ้ เล่นยากว่ะ แม่ง โอเคนะหมดดิ Survival นะ จะผ่านหรือเปล่าวะ มาดูกัน ถึงเว็บไหนวะเนี่ย จะถึงรอบไหน
อะไรของมันวะ
มา สู้ๆกันเลย สู้ๆกันเลย คิดว่าผมจะจบรอบไหนครับผม อืมอืมอืม ตายสิมึง ตายสิมึง รอบสอง เฮ้ย
กวน ตีน
อึเอ้า โอ้ฟันข้าไม่เข้าสิไอ้หนู ฟันข้าไม่เข้าสิเอื้อเอื้อ อาวุธ อื้อแม่งเอื้อ โคตรเลยว่ะแม่ง โอ้เอื้อไอ้มักเอื้อโอ้ย skill หรือสกิด skill หรือสกิด skill หรือสกิดมามาให้แม่ง skill เลย โอ้ แค่ skill แม่งยังได้แค่สกิดนะ อืม มาครับต่อต่อกันเลย จะถึงยังไง มันจะยังมันเอื้อมันจะยังมันจะยังไงมันจะยังไงมันจะยังไงโอ้ยแม่ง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 ตายตายตายกูโอ้ไม่ตายครับ ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้สุดยอด มาแล้วครับมาแล้วครับ เอื้อ อืมเกี่ยวเกี่ยวทำได้ไงวะ กูยังงงเลย เอาเอาเข้าไป yes ชนะ อยากหาคนเล่นออนไลน์ด้วยเวยแต่ไม่มีเลย นะ มันเปิดเล่นกันไงวะ อึ อึอึ อึ ตายสิครับตายสิครับผม นั่นไงนั่นไงโอ้ยพวกนี้ อึแม่งโยนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยชอบโยนว่ะ ชอบโยนอึไอ้ เอ้ยพ่องตายสัตว์สัตว์สัตว์ ตายสิมึงตายสิมึงตาย เก็บกดเก็บกดแพ้มาหลายรอบ ลงกับพวกนี้เลย มาต่อต่อกันเลย อื้ออ๋อกำลังจะดึงนะเมื่อกี้เอ้ย ไม่ขอเปิดท่าไปอย่างนั้นแล้วเกี่ยวไส้แตกดิมึงเกี่ยวเตะเตะ เตะ โอเคแล้วต่อไปให้ดูบอสแม่งโคตรโหด ถึงรอบที่เท่าไหร่วะ ฮะจะผ่านถึงรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ยรอบที่เจ็ดแล้ว ว่าตายรอบที่เก้าแน่นอนเลย เพราะว่าทุกครั้งมันก็เป็นอย่างนี้ อาวุธกูเมื่อไหร่จะโหดวะเนี่ย
อย่า
อืมแม่งเอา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 ตาย อืม อืม อืมอืมแม่งเอาเอาเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วเหรอ ตายสิมึงตายสิมึงเป็นไง นะรู้รู้กันดีว่าใครเจ๋งใครเทพรอบที่แปดละ กูเสร็จรอบที่แปดแน่นอนเลยวะ ไอ้เหี้ย อึ กันได้เว้ยกันกันได้เว้ย เออ นี่ ตายดิมึง ตายครับ ตายครับผม ตายครับผม ก็คือต้องตาย อ้าว เอื้อ อุ้ย นี่ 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 กูว่ากูตายรอบที่เก้า ถ้าชนะรอบที่แปด อื้อ โอ้โห แม่งเอ้ย ได้เหรียญเท่าไหร่วะ ยี่สิบห้า ก็จัดว่าคุ้ม นะ เดี๋ยวว่าแจ่มอยู่ เดี๋ยวไปดูบอส เดี๋ยวไปดูบอส ทางนี้ผ่านหมดแล้วนะ ผ่านจะหมดแล้ว ก็มาตรงนี้ บอสตัวนี้แม่งโคตรโหดเลย ผมไม่กากนะครับ อืม มา มา บอส อุ้ย ฟันเข้าลึกแล้วเว้ย อื้อ แต่ โอ้ย แม่งไอ้เหี้ย ยังตีแรง ข่วย ตีแรงเหมือนเดิม เพิ่มเติม พ่องตายสัตว์ พ่องตาย พ่องเหอะ อ่ะ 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 ยืนเฉย ยืนนิ่งทำไม เฮ้ย มึงอย่า อุ้ย อุ้ย อีชิต อุ้ย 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 ยังไม่เกาะ เฮ้ย แม่งโชคดีชิบ โอ้ แม่งไอสัตว์ จับทุ่มแม่งเหมือน บีคีแม่งยัง โอ้โห จะตายหรือเปล่าไม่รู้ อือ มา มา ต่อต่อกัน บอสครับ ตายเถอะครับ ให้กูได้ผ่านไปหน้าด่านต่อไป เออ อุ้ย ไอสัตว์โคตรโหด
ไอ้เหี้ยนี่โหดโหดโคตร
แม่ง สุดท้ายก็แพ้ นะ ให้ตายเถิดซาร่า โอเค พอแค่นี้ดีกว่าวะ เอ่อ ยังไงต่อดี เอ่อ อาวุธนี้ได้หรอวะ ยังอัพไม่ได้ เฮ้ย แต่เพิ่มอันนี้ให้ได้ ให้ตัวนี้ได้แล้วเว้ย เปลี่ยนแปลงธาตุครับ เปลี่ยนแปลงธาตุ เฮ้ย หรือว่าจะเปลี่ยนอาวุธนี้ดีวะ ไม่เอาอาวุธนี้ดีละ อันนี้ก็ดีละ อันนี้ก็ดีละ เอ๊ะ เปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า จำปะวะ โอ้ ใส่ไปเถอะ เยสอีอ่ะ
อืม
อุ้ย ได้ตัวดีว่ะ
กูแล้วเหรอ
สุดยอด โอเค โอเค ถ้างั้น บ๊ายบายนะ ลาก่อน see you again อ้าว อะไรของมึงเนี่ยบอส ไปละ